มีบางคนเคยบอกไว้ว่า มีกระเพราถ้วยหนึ่ง อุดมไปด้วยกุ้ง หมึก และใบกระเพรา คลุกเคล้าอยู่ในน้ำซอสแสนอร่อย เดี๋ยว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 นี่มึงจะ epic ไปแล้ว เปิดคลิปนี่ยังกับโทริโกะนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ผัดกะเพรานะครับ วันนี้เราจะมาเล่นผัดกะเพรานะครับทุยไม่ใช่เกมนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวผัดกะเพราซีฟู้ดนะครับ ก็ได้ของกินมานะครับ แล้วก็อ่าอยากเอามายั่วคนดูนะครับผมก็อีกเช่นเคยนะฮะอยู่กับเอิมผัดกระเพรานะครับ ก็น้ำมันเยอะนี่แกงกะเพราหรือเปล่า <laughs> มันแกงกะเพราหรือมันผัดกะเพราเนี่ยนะครับ ก็น้ำเยอะถึงกับต้องใส่ถ้วยกันเลยทีเดียวนะ ใส่จานนี่ล้นนะครับ เลยต้องเป็นผัดกะเพราอยู่ในถ้วยนะฮะ ก็เป็นผัดกะเพราซีฟู้ดนะครับ จะมีอ่าเดี๋ยวขอขออุปกรณ์นะครับ จะมีนี่ฮะอ่ามีกุ้งตัวเบลอนะครับเบลอเทอร์เลย แล้วก็มีมีหมึกนะครับผมอ่ามีหมึกอ่าโหหมึกนี่แบบเป็นห่วงเลยนะครับ ผมเป็นห่วงอ่าแล้วก็จากนั้นก็จะมีส่วนผสมต่างๆนะครับ อย่างเช่นอ่าหัวหอมใหญ่นะครับ แล้วก็ถั่วนะครับ มีถั่วไหมมีนะครับ มีฝักข้าวโพดอ่อนนะครับอ่าเป็นผักผลไม้ มีแครอทนะครับ มีแครอทมีกระเทียมอ่าแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะในผัดกะเพราเลยก็คือใบกระเพรานะครับ ถ้าไม่มีนี่คือไม่ใช่ผัดกะเพรานะฮะ <laughs> จะเป็นผัดอย่างอื่นไป โอเคนะครับก็โอ้โหน้ำเยอะมากเลยฮะ น้ำนี่มันยังกับแกงกะเพรานะฮะ โอ้โหน้ำนี่แบบอื้อหือล้นหลามนะครับ ก็ผัดกะเพรานะก็มีประมาณนี้สำหรับผัดกะเพราอ่าซีฟู้ดนะครับ หน้าตานี่แบบน่ากินมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ คุณป้าผู้น่ารักนะฮะอ่าก็จากนั้นนะก็จะมีจานข้าวนะครับ พร้อมกับไข่ดาวนะครับ ซึ่งสภาพไข่ดาวนี่แบบยับเยิน <laughs> เป็นไข่ดาวที่ยับเยินมากนะพร้อมกับแตงกวานะครับเป็นเครื่องเคียงนะฮะก็สดมากครับคุณผู้ชมดูฮะอ่ามันสดมากอ้าวกล้องไม่โฟกัสเอาชิบหายกล้องไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของผัดกระเพรากันก่อนนะครับ ว่ารสชาตินี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะกินได้หรือไม่นะฮะก็ยังไม่ลองเลยอ่ามีไอ้นี่ด้วยฮะอ้าวไม่ใช่นึกว่ามะเขือเทศนะนึกว่า <laughs> นึกว่าใส่มะเขือเทศด้วย ที่แท้มันคือแครอทนะครับอ่าก็อ่าอุดมไปด้วยผักนะครับผมให้ประโยชน์มากมายนะฮะโอ้มีกุ้งตัวใหญ่มีกี่ตัววะเนี่ยอือหือมีหมึกนะครับโอเคครับเราจะมาลิ้มรสหมึกกันก่อนนะครับ ก็ขอน้ำนิดนึงเนี่ยเพื่อรสชาตินะครับอ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรสชาติผัดกะเพรานะครับโอเค อืม ปลาหมึกเหนียวนุ่มนะฮะ เป็นปลาหมึกที่ เรียกได้ว่าสดเลยทีเดียวนะ เพราะว่า มันเหนียวนุ่มแบบมันไม่ยุ้ยครับ มันเป็นแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆนะฮะ ส่วนเรื่องน้ำนะครับ น้ำก็รสชาตินี่แบบกลมกล่อมนะครับ เค็มๆนิดๆนะครับ มีหวานปนด้วย พร้อมกับกลิ่นใบกะเพรานะครับ ที่ ไม่ต้องกินใบกะเพราก็ได้กลิ่นใบกะเพรานะ เพราะมันคือผัดกะเพรานะฮะ โอเค อ่า เราจะมาลอง อ่า กินกับข้าวดูนะครับ อืม กุ้งอย่าเพิ่งกินดีกว่า เก็บไว้กินทีหลังนะฮะ <laughs> ใครเป็นบ้างชอบเก็บกุ้งมากินทีหลัง อ่า เราก็จะเอามาใส่กับข้าวนะครับ อ่า ใส่กับข้าวอย่างนี้ แล้วก็ตักกินพร้อมข้าวนะครับ มันจะอร่อยเพียงไหนนะฮะ อ่า มีหมึกนะครับผมพร้อมกับข้าว แล้วก็มีถั่วอันหนึ่งนะครับ มีถั่วไหม มีนะครับ มากินกันเลยฮะ อืม อืม รสชาติแบบมันเข้ากันแบบ กินกับข้าวได้พอดีครับ ไม่เค็มเกินไป ไม่ ไม่จืดจนเกินไปแบบพอดีมากครับ อร่อยเลยฮะ อือหือ ขอบคุณ นักไก่นะครับ ชื่อคนทำ อือหือ อร่อยมาก เดี๋ยวลองกินพร้อมกับไข่เจียวครับ เอ้ย ไข่ ไข่ดาว เออ มีไข่ดาวเรียกไข่เจียว มีไข่เจียวเรียกไข่ดาว จะบ้ากระมัง โอเคครับ กินยากนิดนึงครับ เพราะว่ามือนึงถือกล้อง มือนึงต้องกินนะครับ โคตรลำบาก กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงก็ดู ดูครึ่งจอกันละกันนะ เพื่อความไม่ทรมานนะฮะ อ่า ดูเต็มจออาจจะเห็นภาพที่แบบ อือหือ เกินไปนะครับ ไอ้จะกินไข่ กินไข่ เออ ได้สักที โอ้ กว่าจะได้ครับ จังหวะนี้ อ่า พร้อมกับเราจะมาตัก ขอกุ้งสักตัวแล้วกันนะฮะ อ่า กุ้งสักตัวหนึ่งครับ เอากุ้งมาฮะ ตัดออกเล็กน้อยครับ อ่า จะได้เป็นกุ้งฮะ นี่คือกุ้งครับ พร้อมกับขอผักสักอันหนึ่งนะฮะ เราต้องกินผักด้วยนะฮะ เพื่อสุขภาพที่แข็ง เอาผัก เอาใบกะเพรามา อ่า มาครับ มา ตักกินฮะ กุ้ง กุ้งไม่ กุ้งไม่มาด้วย เอา กุ้งไม่สามัคคี มาครับ มา ได้ประโยชน์เต็มที่ฮะ อ่า คำใหญ่มาก กูจะกินได้ไหมเนี่ย โอเคนะฮะ ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ทั้งไข่ ทั้งผัก ทั้งกุ้งนะครับผม อ่า โห มันน่ากินนะครับ มันน่ากินมาก อืม อือหือ กุ้งก็อร่อยนะฮะ เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผม ก็โอเคนะฮะ รสชาตินี่ก็ถือว่า สุดยอดของสุดยอดผัดกะเพรานะฮะ สำหรับ ผัดกะเพราซีฟู้ดในครั้งนี้นะพร้อมกับข้าวนะครับผมก็ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวผัดกะเพรานะครับผมก็ ไว้ข้างหน้ามีของกินอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีแล้วกันเนาะตอนนี้ก็คงหิวไปตามๆกันนะฮะก็อย่าลืมไปหาอะไรกินกันด้วยนะครับผมก็ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีนะครับ อืมยังเคี้ยวไม่หมดเลย เอิม เราต้องกินนี่ด้วยครับผักนะฮะเป็นเด็กๆต้องกินผักนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผักมันจะมีพวกใยอาหารวิตามินนะฮะแร่ธาตุต่างๆนะครับเยอะนะครับก็ต้องกินผักกันด้วยนะจ๊ะ อืม สดมากครับ นี่ฮะรอยฟันนะฮะรอยฟัน <laughs> รอยฟันโอ้โหโหดมากนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย อืม อร่อย เดี๋ยวกินให้หมดเลยไม่แบ่งใครด้วยอืม